สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆเลยวันนี้ผมก็ขึ้นมาไล่ข้าวโพดเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ผมจะให้ทุกคนดูข้าวโพดที่มันขึ้นนะดู สวยมากนะทุกคนนะดูเป็นร่องเลยดู มองนี่เป็นร่องเลยครับ ดูเป็นร่อง แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นบรรยากาศนะดูแม่น้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ข้าวโพดกำลังขึ้นนะทุกคนนะดู บรรยากาศดีมาก มา วันนี้เราก็ขึ้นมานะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุด ขึ้นมาทำไร่ข้าวโพดดูไร่ข้าวโพดนี่ของแม่ยายนะสวยมาก บรรยากาศดีมาก ตรงนั้นเนี่ยทุกคนนะที่ว่าเขาเจอช้างนะทุกคน ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งเลย เจอสามตัวนะครับ บรรยากาศ ไร่ข้าวโพดข้าวโพดกำลังโผล่นะแล้วก็มากับรถคู่ใจเหมือนเดิม นะ นี่ มากับแม่บ้านเหมือนเดิม สูบบ่เฮ้ย นะ
เมื่อย
เมื่อยจะทายกูเมื่อยสิละ
นอกแล้ว
อันนี้ที่เขาหยอดนะพี่น้อง หยอดก็กำลังขึ้นครับเบิ้งขึ้นกำลังงามนะเบิ้ง ขึ้นกำลังงามนะครับ อันนี้ลายหมูเอเด้อแถวนี้ก็จะมีหินนะแต่ฝั่งพ้นก็บ่บ่มีหินนะครับแถวนี้ก็จะขุดเอาแถวนี้ก็บ่มีหินครับ งาม บรรยากาศ มากับรถคู่ใจก็ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม ผมจะย่างไปเอารถมอเตอร์ไซค์อยู่พูน มอเตอร์ไซค์ให้ ไม่เท่าเบิ้งขึ้นเป็นร่องเลยนะพี่น้องเบิ้ง เป็นแถวเลยแถวงามๆนะครับเบิ้ง เป็นร่องเป็นร่องอะแนมเห็นงามครับ ข้าวโพดเกิดงานครับช่วงนี้ถึกฝน ถึกฝนจนหยอดบ่ได้พุ่นแหละครับ โพดงาม ข้าวโพดก็งามนะครับ อันนั้นก็กระท่อมมันนั่นก็เป็นหม่องที่ว่าเขาเจอสางนะพี่น้อง เจอสางแบบ ถิงมอไซค์แล้วแล่นเลยเด้อ ตอนนี้ผมเอา ระเบิดปิงปองมานำอยู่นี่ นี่เห็นบ่นี่ ถ้าเจอกับจุดแล้วก็แล่นเลยเด้อพี่น้อง บรรยากาศนะครับ เบิ่งเป็นแถวงามเลยอันนี้ของแม่เฒ่าของหมู่เอกก็อยู่ติดตีนพุ่น บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ผมก็สิย่างไปเอารถมอไซค์ให้แม่เฒ่า ฝนตกเด้อพี่น้องตกแบบลิ่นๆนะครับตกแบบลิ่นๆบ่ตกแห้งปานใดนะ ตกแห้งแต่ยามคืนเนี่ยผมต้องมาไล่สร้างนะครับเพราะว่าสร้างเนี่ยเขาสิมักเที่ยวยามคืน ยามเว้นนี่บ่ค่อยเห็นโตนะครับยามเว้นเขาสิ ไป อยู่ในป่านะครับนี่กระติกนี่ก็ เป็นฝีมือสร้างเด้อพี่น้องเบิ่ง เนี่ยสร้างเหยียบตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ กระติกนี่ ก็สิมี นี่เบิ่งของหมู่เอก็จะเป็นแถวเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ เป็นแถวงามเลยครับแนมเบิ่งแนมเบิ่งในกล่องก็งามนะครับ อันนี้คือลายของหมู่เอนะครับ อันนี้ก็เป็นลายของ เอ่อญาติข้างๆกันบ่ทันได้หยอดนะครับ เขางาม ให้พี่น้องเบิ่ง พูนเบิ่งงามครับพี่น้องเบิ่งเห็นท่าน้ำนะครับบรรยากาศดีนะครับ ไร่ของหมู่เอนี่ บรรยากาศดีเบิ่งควนขึ้นหุยๆเลยพุ่นนะน่าจิ ช่วงนี้กับช่วงหน้าฝนนะครับเขาก็ให้สุมได้อยู่ มันกับบ่ลามเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน มันบ่ลาม มันจุดมันก็อยู่ใส่ก็อยู่นั่นเลย บ่แม่นคือหน้าแล้งหน้าแล้งมาหันเขาบ่ให้จุดนะครับ ถ้าจุดนี่แปลนหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ เป็นหล่องงามบ่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งงามแล้วก็เป็นท่าน้ำบรรยากาศดีครับแถวเนี้ยไร่ของหมู่เอนี่สิแนมเห็นธรรมชาติเลยคุณ มองผมเคยไปยิงปลาพี่น้องเบิ่งผู้เห็นบ่ ผมเคยมานอนแล้วก็ย้อนยิงปลา มากับอาจารย์สอนแล้วก็เจนชัยแล้วก็พวกพี่หนุ่มอาจารย์ดิดนะครับ แล้วก็ พี่ใหญ่นะครับอ่าพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ใจอะไรนะ พี่ใหญ่อะไรไม่รู้ มาน้ำกันนะพี่น้อง บรรยากาศ เป็นแถวเป็นแนวงามนะ เขาหมู่เอ๋เด้อพี่น้องเบิ่งแนมเบิ่งกันงามเด้อ พุ่นแต่ก็เบิ่งพูนเขาอันนั้นก็จะเป็นเขาเขาเอิ้นเขาคนนอน นอนแบบ นอนคุกเข่านะพี่น้องหันขางนะครับ เห็นเป็นรูปคนนอนเลย เนี่ย ตอนนี้ก็ผมขุด ขุดหยอดไปแล้วแถวนี้ บรรยากาศดี ยามคืนผมก็สิมาไล่ ไล่สร้างอีกคือเก่าแล้วพี่น้องยามคืน ยามคืนนี่สร้างเที่ยว มาก็สิมาก็พอเฒ่านะครับ ไฟสายก็สิแย่ง แย่งก็สิเห็นหมดละ ถ้าเห็นสัตว์ป่ามันก็สิแนม เขาแย่งไฟมันก็สิสาด แย่งสาดไปนะครับพี่น้องถ้าเห็นตาตาสัตว์ป่าเนี่ยก็สีแดงจึ้งครึ่งเลย ตาสร้างนี่เป็นตาสีขาวๆนะพี่น้องนะ ตาบ่แดงนะครับยามคืนตาสร้างนี่ ตาสีขาว ผมว่าน่ะเป็นตาสีขาวเลยพี่น้องตาสร้างนะยามคืนนะ ตาบ่แดง ตาบ่แดงอันนี้ก็เป็นของหมูเอเด้อพี่น้องนะ นี่เป็นไรของหมูเอหยอด งามตัวนี้งามงาม ตัวนี้ก็โตหยอดก็กำลังขึ้น อันนี้ก็จะเป็นต้นบักขามเด้อครับ ต้นบักขามนี่ถ้าต้น ถ้าต้นบักขามต้นนี้ใหญ่เด้อพี่น้อง ถ้าต้นนี้ใหญ่ผมก็สิ เฮ็ด เฮ็ดบ้านอยู่เทิงนี้เด้อเฮ็ดบ้านอยู่เทิงต้นบักขามแล้วก็สิแนมไป แนมไปก็จะเห็นผลธรรมชาติมันนี่งามเหมาะ เฮ็ดห่างนะพี่น้องเฮ็ดห่าง เฮ็ดห่างไว้ถ้าขึ้น ยางมาเอารถ ยางมาเอารถให้แม่เฒ่าเด้อพี่น้อง ยางมาไกลแม่เฒ่าจอดรถไปไกลเกิน พุ่นอันนี้ผมยางมาแล้วพุ่น อันนี้ก็เป็นของ เอ่อพี่เขยเด้อพี่น้อง พี่เขยหมู่เอ นี่งาม ข้าวโพดงามนะพี่น้องปีนี้ ข้าวโพดงามนะครับปีนี้ข้าวโพด งาม นี่เห็นบ่เป็นแถวแนวดีคักเลย นี่เป็นแถวงามบ่ ตอนนี้ก็เป็นหินหลายนะ เป็นหินหลายนะครับ ตัวขุดก็กำลังขึ้นนะครับนี่เบิ่งขึ้นนะเห็นบ่เนี่ยตัวหยอดนะขุดหยอดนะพี่น้อง มันจะมีขึ้นแน่ ขึ้นแน่เป็นบางช่วง ช่วงนี้ก็สิถากันแน่จักหน่อย ถากันแน่จักหน่อย นี่ เห็นบ่อันนี้ก็งามเบิ่งติละ ข้าวโพดกำลังงาม หนาเฮ็ดข้าวโพดแล้ว เสาร์อาทิตย์หมู่เอก็บ่ได้หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นี่ บ่ได้หยุดพักผ่อนน่ะก็สิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือเก่านะครับพี่น้อง งามคักเด้อพี่น้องเบิ่ง ข้าวโพดงามนะอันนี้ของ พี่เขย อันนี้ก็เป็นของหมู่เอครับเป็นของหมู่เอ ปีนี้ถ้าฝนบ่แรงก็สิงามอยู่ มาถึงรถมอไซค์ละ รถมอไซค์ไม่เฒ่า มันนี่ก็เป็น หม่องสร้างเด้อพี่น้องผมจะให้เบิ่ง ฝีมือของของสร้างนะ เหยียบมุนเมิดเบิ่งกระติกน้ำเบิ่งจ้ะล่ะ เบิ่งกระติกน้ำอันนี้กระติกน้ำเด้อเขาเอาไว้ เบิ่งถังถังน้ำเหยียบมุนเมิดนะครับ เป็นฝีมือสร้างเด้อพี่น้องเบิ่ง แตกเมิดเบิ่งจ้ะล่ะ เขาสิย่างขึ้นไป ย่างขึ้นไปย่างขึ้นไปนี่ บางมื้อนั้นเขาเจออยู่นี่ล่ะ สามตัวแลนบ่ทันแลนทันอยู่ แลนเกือบบ่ทันนะพี่น้อง เหยียบมุนหมดเลยแถวนี้ ถ้าเอากระติกน้องกระติกน้ำนี่ไว้เหยียบมุนหมด เบิ่งหมอ เบิ่งหมอ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งทีละหม้อ แปรหมดเบิ่งทีละแปร เบิ่งหม้อ เหยียบจนแปรเด้อครับโอ้ย หม้อตาแขย่างดีเหยียบจนแปรพี่น้อง แปรหมด สร้างเพิ่น สร้างป่าเพิ่นหายนะครับ เฮ็ดให้ก็ ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ช่วงให้ช่วงช่วงให้ช่วงผู้นะครับ เป็นให้ก็ต้องระมัดระวัง ช้างป่าก็เที่ยว แถวนี้พวก สัตว์ป่าก็หลายนะครับพวกเก้งกวาง เก้งกวาง กระรอกกระแตกระจ่อนไก่ป่ามีหมดนะครับพี่น้อง ขึ้นรถแล้วไป ไปทำกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขี่รถเที่ยวนะครับ ขี่รถเที่ยว อ่า เที่ยวบรรยากาศนะ บรรยากาศงาม ย่างมาไปกลับกับเป็นกิโลนะครับ จอดรถไว้ ขี่รถเที่ยว โอ้ว้าวว้าว บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาตินะครับ บรรยากาศ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ขี่มอไซค์พี่น้อง มอไซค์ เห็นบ่พี่น้องเห็นวิวอยู่ข้างขวาข้างบนบ่ งามครับคุณ บรรยากาศงามครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศสดชื่น มื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งไฮ่ข้าวโพดหมู่เอ๋ วิวดีนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวเด้อพี่น้องวันนี้ก็จะพาพามาขี่รถเที่ยวเบิ่งไฮ่ให้เบิ่งสวน ชมธรรมชาติ ขับรถมือเดียว เซลฟี่ครับเห็นไหมบ้างเซลฟี่ครับ ไอ้หยังเฮ้ย เซลฟี่ข้าวโพดงามบ่ ข้าวโพดงามบ่ปีนี้ ปีนี้ข้าวโพดงามอยู่เลยเนาะ
งามคัก
งามปีนี้ข้าวโพดงามนะ
งามคักจนเมื่อย
เออ ปีนี้ข้าวโพดงามเด้อพี่น้องอ่ะ จับกล้อง อ่าปีนี้ข้าวโพดงาม อาจารย์เออ พาพี่พาน้องส้มให้ข้าวโพดเด้อพี่น้อง
กำลังขึ้นสองใบสามใบ
คืนนี้ก็สิมาไล่สร้างอีกคือเก่า คืนนี้ ปฏิบัติการไล่สร้าง
สั่งหลาย
ถึงหม่อง ย่างไปกลับก็ใส่เวลา สิบนาที
มองหันเบื้องบางไง
บรรยากาศ ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับนะมองไปก็มีแต่ธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นทะเลหมอกไกลๆนะ โอเคทุกคนเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้อง ส้มสวนครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย